เองค่ะเองค่ะ
เอาเชิญนั่งก่อนหนู
ได้ค่ะเสี่ย
เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเหมือนเจ้าของร้านเมื่อกี้ครับ
ทำที่เดียวกัน
อ๋อทำงานที่เดียวกัน
ทำศัลยกรรมจ้ะศัลยกรรมจ้ะ
เขาดูทำด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหรอครับนั่งกับเสียก่อนสิครับ
ได้ค่ะเสี่ยคะ
อ๋อ
เสี่ยอยากทานอะไรคะ
เอาเครื่องดื่มอะไรก็ได้เสียกินได้หมดอะว่าแต่หนูอยากดื่มอะไรไหมครับ
อุ้ยแต่เราเจ้าของมึนเมาไม่ได้นะคะเสี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
เสี่ยดื่มไม่ได้เลยค่ะ
ทำไมไม่ได้บอกเสีย
ทำไมไม่ได้อะครับ
แม่ขอไว้ค่ะ
แม่ขอไม่ให้ดื่ม
ขอไว้ว่าถ้าดื่มเดี๋ยวมาดื่มด้วย
นี่ ตรงนี้ตอนซ้อมดีกว่านี้
ก็เลยกลัวใช่ค่ะ
กลัวอะไรครับ
กลัวคุณแม่ติดเหล้าก็เลยไม่ดื่มดีกว่า กลัวคุณแม่ติดเหล้าก็เลยไม่ดื่มดีกว่า
เฮ้ยแต่กำนั่งกับเสียแล้วเดี๋ยวเสียให้ตังค์ไม่ต้องห่วง
อุ้ยมันจะดีเหรอไม่ดื่ม
อ่ะ เอาอย่างนี้
โซดาไม่ดื่มค่ะ
นั่งเป็นเพื่อนเสียสักแก้วได้ไหม
โซดา แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
ได้เลยค่ะเสี่ยได้เลยแก้ว
ไม่กลัวแม่ว่าแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรมั้งค่ะเสี่ยแก้วหนึ่ง
แก้ว
เอานั่งเป็นเพื่อนเสียก่อน
ได้เลยค่ะเสี่ย
เชิญครับเชิญครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ครับเสียครับ
นี่เลยแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งเดี๋ยวโซดาดื่มนะ